สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับอ่ะพี่เจเลือกเอาเกมเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลอนดอนดาร์บี้ครับเวสต์แฮมอันดับสิบหกจะเปิดบ้านเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับสี่เวสต์แฮมมีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้สองเกมล่าสุดบุกถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์มา สามศูนย์ นะครับแกรมพอตเตอร์หมดสิทธิ์ใช้งานนิคัสฟลูคลูกกองหน้าเยอรมันที่เจ็บนะครับตัวหลักก็แม็กซ์คิวเมลกับมาฟาปานอสคุมเกมรับตรงกลางเจมส์วอร์ดพลาวโทมัสซูเชกแนวรุกจารอดโบเวนลูกัสปาเกตาคัลลัมวิลสันนะครับเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์มีหกแต้มจากการชนะสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับบอลหมัดไป ศูนย์หนึ่ง นะครับโทมัสแฟรงก์ก็หมดสิทธิ์ใช้งานเดยันครูเซฟสกี้แล้วก็เจมส์แมดิสันนะครับโดยหลักก็เกมรับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนกับคริสเตียนโรเมโรดันกลางก็ไม่น่าเปลี่ยนนะครับชวาปาลินยาโรดิโกเบนทันกูปาปซานะครับแนวรุกชาวีซิโมนส์แนวรุกตัวใหม่ที่ดึงมาจากไลซิกน่าจะได้สตาร์ทเลยครับเล่นกับโมเมดคูดูสแล้วก็ริชารีซอนนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านเวสต์แฮมบ้านสเปอร์สเปอร์ถล่ม สี่หนึ่ง ตามหน้าเสือเขามองสูสีนะครับอาจจะมองสเปอร์บุกมาเหลื่อมนิดๆเวสต์แฮมเนี่ยแม้ว่าจะคืนฟอร์มในเกมกับฟอเรสต์แต่พี่เห็นว่าภาพรวมยังดูไม่ค่อยดีนะครับในขณะที่สเปอร์การได้ชาวีซิโมนมาเสริมน่าจะทำให้เกมรุกดูลงตัวมากขึ้นนะครับกระแสต่างประเทศก็ไหลสเปอร์ครับวัดใจท็อตแนมฮอสเปอร์พี่เห็นว่าแย่สุดคือเสมอแต่ลุ้นถึงบุกชนะมีสูงกว่าให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ